ปรารถนาสิ่งใดจะสมหวัง 4 คำนี้ภาวนาก่อนนอน หลวงพ่อเกษม เขมโก สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ Like สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ ยอดคำอธิษฐานหลวงพ่อเกษม เขมโก อิทังกุศลกัมมังมะยากตัง กรรมอันเป็นกุศลนี้ อันข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ขอจงเป็นพลวะปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสบายใจ แม้นจะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนยาว และขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการด้วยเถิด ประการหนึ่งด้วยเดชะบุญอันข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ข้าพเจ้าเกิดมาพบชาติใด ก็ขอให้เกิดในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกชาติ และขอให้พบนักปราชญ์เจ้าผู้ใจบุญ ขอให้รู้คุณวิเศษแท้ดีหลีเถิด ประการหนึ่ง ข้าพเจ้าเกิดมาในภพชาติใดก็ดี ข้าพเจ้าขออย่าได้พบกรรมอันไม่ดีทุกชาติ และขอให้ข้าพเจ้าได้เว้นจากบาปความชั่วร้ายทุกชนิดเถิด ประการหนึ่ง ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานี้ ข้าพเจ้ายังท่องเที่ยวไปมาในวัฏสงสารหลายกำเนิดยังไม่ถึงพระนิพพานเจ้านั้น ข้าพเจ้าขอตั้งความปรารถนาได้มีใจมั่นทุกชนิด และข้าพเจ้าเกิดมาชาติใด มีอะไรขอให้เสมอใจทุกประการ และขอให้ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมทุกชนิด ขอให้ได้ทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล ภาวนาทุกชนิด และขอให้พ้นจากกิเลสบาปความชั่วร้ายทั้งมวล เที่ยงแท้ด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงนิพพานอันเป็นสุดยอดของความสุขทั้งปวงด้วยเถิด คำปรารถนาของข้าพเจ้ามีดังนี้แล้ว ขอให้สมปณิธานที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งไว้ อย่าได้คลาดแคล้วสูญหาย เที่ยงแท้แด่เทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุเมนิจจัง เรื่องเล่าปาฏิหาริย์หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อเกษม นามเดิม เจ้าเกษม ณ ลำปาง เป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐาน พระเกจิเถราจารย์ ด้านธุดงควัตรปีกวิเวก ชาวไทยในจังหวัดลำปาง เคารพนับถือท่านเป็นจำนวนมาก เป็นเถราจารย์รูปหนึ่งของประเทศไทย และมีผู้เคารพศรัทธาเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พระเครื่องที่แขวนมีหลายองค์ แต่ที่ขาดไม่ได้ คือพระของหลวงพ่อเกษม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใด ถ้าเป็นพระที่หลวงพ่อปลุกเสก ถือว่าใช้ได้เหมือนกันหมด ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นดัง และราคาแพง พระที่ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนั้น มีความขลังเท่าเทียมกันทุกรุ่นทุกองค์ วันนี้แขวนรูปภาพและฟันของหลวงพ่อ ซึ่งได้จากเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ที่เป็นลูกศิษย์คอยรับใช้ท่าน นี้เป็นคำยืนยันจากปากของคุณสุวรรณกล่าวสุนทร ในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านสุวรรณได้เล่าถึงปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเกษมให้ฟังว่าเมื่อพ.ศ. 2535 ครั้งเป็นนายอำเภอเมืองลำปาง ได้ออกไปจับไม้ พบกองไม้ขนาดใหญ่ และอุปกรณ์การตัดไม้เป็นจำนวนมาก ไม่สามารถเคลื่อนย้ายมาได้หมดจึงเผาทิ้ง ปรากฏว่าหลังจากราดน้ำมันเบนซินแล้ว ด้วยความประมาทระหว่างจุดไฟ ปรากฏว่าไฟลุกท่วมเหมือนกับแก๊สระเบิด ได้ยกมือป้องใบหน้า พร้อมกับกระโดดหลบ ได้ร้องตะโกนอุทานไปว่า หลวงพ่อช่วยลูกด้วย ด้วยความแรงของเปลวไฟทำให้แขนและบริเวณหน้าอกถูกลวกด้วยเปลวไฟ ในขณะนั้นมีการออกข่าวไปว่ารองผู้ว่าจังหวัดลำปางถูกไฟคลอกตาย ดำเป็นตอตะโก ในครั้งนั้นเดินเท้าเกือบครึ่งวันกว่าจะได้ถึงถนนใหญ่ จากนั้นก็ไปพักรักษาตัวในห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาลนานถึง 7 วัน โดยทุกๆวันจะมีหมอมาผ่าตัดผิวหนังที่เสียหายออก และในวันสุดท้ายก่อนออกจากโรงพยาบาล หมอได้แนะนำให้ไปศัลยกรรมผิวหนังบริเวณที่ถูกไฟไหม้เพื่อให้แผลไม่น่าเกลียด หลังจากออกจากโรงพยาบาลก็ไปหาหลวงพ่อเกษม พร้อมกับบอกหลวงพ่อว่าช่วยเป่าให้ลูกหน่อย ขออย่าให้เป็นแผลเป็น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหลังจากหลวงพ่อเป่าให้อีกประมาณ1 เดือน ไม่เกิดร่องรอยแผลเป็นเลย ท่านสุวรรณกล่าวว่าพุทธคุณและปาฏิหาริย์ของพระเครื่องที่เราเกิดไม่ทันนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมา เท็จจริงประการใดไม่ทราบได้ แต่เรื่องเล่าพุทธคุณและปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเกษมเป็นสิ่งที่ผมสัมผัสได้ โดยได้เดินทางไปกราบไหว้ท่านเมื่อยังเป็นเด็กนอกจากได้สัมผัสวัดปฏิบัติอันน่าเลื่อมใสแล้ว รวมทั้งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวท่านหลายครั้ง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ